สวัสดีครับคุณโตโต้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ Facebook Fanpage ผู้จัดการอาขายเองเอารถมาส่งมอบลูกค้าคุณโตโต้นะครับ เป็น Ford Ranger สีแดงนะครับจัดเต็มชุดแต่ง Hamer คันที่เราคุยกันไปไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะครับวันนี้ได้เอามาส่งมอบ พาเจ้าสาวมาส่งมอบกับเจ้าบ่าวเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประเด็นจะรบกวนถามน้องโตโต้หน่อย นี่เราเช่าซื้อผ่านไฟแนนซ์กันเนาะเป็นยังไงบ้างไฟแนนซ์ผ่านยากไหมครับ
ครับผม ก็3 วันรู้ผลครับ
3 วันรู้เรื่องแล้วก็ไฟแนนซ์ของทางพี่เนี่ยมีบริการมาหาเราถึงหน้าบ้านเลยเนาะไม่ต้องเดินทางไปไหนนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ก็จะขออนุญาตตากล้องนะครับพาดูรถจากที่เคยดูกันมาบ้างแล้วนี่เจ้าของตัวจริงวันนี้ใส่เสื้อสีเขียว รอรับรถสีแดง จากที่น้องโตโต้ คุยกับทางพี่ไว้เนี่ยเรื่องชุดแต่งมีอะไรบ้างนะครับรบกวนบอกผ่านคลิปวิดีโอของทางพี่หน่อย
ก็จะมีกันชนหน้าเป็นชุดของ Hamer นะครับแม็ก18 ยางมอนเตอร์
ยางมอนสเตอร์เลย
จมูก
จมูกของฟิตนะครับจมูกแรดตัวใหญ่เลย
แล้วก็ ลายสติกเกอร์
คันนี้รถลูกค้าเป็นคนเลือกเองครับ
ครับผมแล้วก็จะเป็น
สติกเกอร์ไดโนเสาร์
roll bar
นะครับ
ของ Hamer นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
กันชนท้ายก็ของ Hamer
อันนี้ให้ลูกค้า present แทนเซลล์แล้ว
ครับผม
<laughs> นะครับก็ จะได้รู้ว่าไม่ได้เตรียมกันมาแล้วอันนี้ลูกค้าจริงนะครับวันนี้เรามาส่งมอบกัน
แล้วก็จะมีเป็นส่วนของราวหลังคา
ราวหลังคา นะครับจัดเต็มเลย
ครับ
รู้สึกว่ารถคันนี้แต่งเยอะที่สุดในจังหวัดนครพนมแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นคร่าวๆก็โอเคขอเรียนเชิญด้านนี้นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโตโต้นะครับที่ให้ความไว้วางใจเพจที่ผู้จัดการอานะครับ
ครับผม ครับ
มีโอกาสหรือว่ามีลูกค้าที่จะออกรถแนะนำมาเลยนะครับบริการส่งถึงที่เหมือนเดิมรอบหน้า
ครับผมได้ครับ
อยากจะมาเที่ยวประเทศลาวและ สวรรณเขตโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับขอบคุณคุณโตโต้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ ครับ